สวัสดีครับพี่น้อง พบกับ
ต้องขออีกหนึ่งรอบ
เชื่อพี่น้อง ฮอดแล้ว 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 ฮอดไสแล้วพี่น้อง วัดแจ้งสว่างพี่น้อง ตำบลกะโพ อำเภอท่าตูม จังหวัดสุรินทร์พี่น้อง นี่พี่น้อง ฮอดแล้วพี่น้อง สถานที่ก็เหมือนเดิมพี่น้อง บ่าวตุ้ยมาปีที่ 3 แล้วพี่น้อง แคบ ต้องรออีกพี่น้อง
ภาพแห่งความประทับใจ
คนบวชสร้างต้องรออีกพี่น้อง วันนี้บวชเยอะ ปีนี้บวชเยอะด้วย 50 รูปพี่น้อง
ที่ได้บวชลูกหลาน
บ่ายโมงสิตั้งพี่น้องเวทีนี่ครับพี่น้อง นี่พี่น้อง สถานที่ตอนนี้บ่าวตุ้ยมาประสานงานมาเคลียร์พี่น้องเนาะ รถทุกคันต้องไปรอก่อนข้างนอก ว่าโรงเรียนพี่น้อง ประมาณเที่ยงประมาณบ่ายจังสิเข้ามาตั้งได้พี่น้อง สถานที่บอกเลยว่าจำกัด แคบสุด
ๆ ครับ คุณแม่หันหน้าหากล้องนะครับ
สถานที่
ถ้าอยากได้
เป็นงานฟรีพี่น้อง
มีทั้งสื่อมวลชนทุกแขนงนะครับ
โปรดติดตามครับ
บ้างก็ถือตาลปัตร บ้างก็อุ้มบาตร
คืนนี้พบกับพี่แมนเนาะพี่น้อง อันนี้วันพี่น้องนี่ สถานที่คับแคบพี่น้อง เดินทางมาจากเมื่อคืนนี้เล่นอยู่อำเภอหนองฮีพี่น้องเนาะ คนอู้หลายคักมาหลายตอนเดินพี่น้อง หลายคัก
ญาติประนมมือ
ระยะทางประมาณ 80 กิโลพี่น้อง
อนุโมทนา ครับ ประนมมือไว้ เดี๋ยว
บ่าวตุ้ยเดินทางมาถึงแล้วพี่น้องเนาะ
ท่านประนมมือหันหน้า
พอทราบว่าเป็นยังไงพี่น้องเนี่ย ตอนนี้ต้องรอพิธีการบวช
ต้องเตรียมพร้อมเลยนะครับ ญาติๆ กำลังประนมมือ
ครับแคบมื้อนี้ เป็นงานฟรีครับ นี่ครับพี่น้อง สถานที่
นัดหมายบรรพชา
มาปีกายนี่ อันนี้บ่ทันแล้วพี่น้องมีแต่โค้งเนาะ
บ่ายโมง อุปสมบทนะ บรรพชาอุปสมบทตอน 13 นาฬิกาเป็นต้นไป
เดี๋ยวผมไปบอกทีมครัวกัน เราจะรถครัวเขา
ครับ ครับ ก็พร้อมกันที่นี่เที่ยงนะครับ ส่วนระหว่างนี้อาจจะไปเที่ยวชมศูนย์คชศึกษา ดูการแสดงช้าง ดูพิพิธภัณฑ์ เดี๋ยวให้เข้าชมฟรีเลยเนาะ ถ้าอยากไป ญาตินาคทั้งหมดนะครับ ก็
ใช่
พักผ่อนนะครับ พักผ่อน
ให้รถมอเตอร์ไซค์ออกแล้วจอดแอบไปนี่นะ รถครัวนะ
อย่าลืมนะ
แอบนี่ นี่
ท่านใดอยากถ่ายรูปเป็นการส่วนตัว เป็นเฉพาะครอบครัวก็
นี่แหละ
เวลานี้ได้เลยนะครับ
แอบมานี่ละ
จัดเวลานี้ได้เลย
นี่แหละ เอามอเตอร์ไซค์ออกมาจอดมานี่แหละนี่ ครัวตั้งมานี่ ได้ประมาณนี้แหละ สารวัตรถามท่านได้กะ มันได้สำเนียงเลย เพราะว่านั่นก็ว่าต้องไว้เขาแล่นพื้นที่ตรงนั้นนั่นนิดนึง <laughs> เพราะว่าเครื่องปั่นจอดอยู่ข้างหน้ารถเห็นบ่นั่น ที่วางประมาณหน้ารถปิกอัพขนาด
นี่สิให้หมอลำมาเลยเด้อ
ครับผมอาจารย์ครับ ครับผม
ให้หมอลำมาเลย
นี่แหละครับ รถครัวผมกำลังหาวางจอดอยู่ครับ
นี่ให้หมอลำมาเลย
ครับผม พอทราบอยู่ครับอาจารย์
เคลียร์รถออกให้
ขอบคุณครับ เดี๋ยว
ตรงนี้นั่นนี่
ครับผม ก็ได้ประมาณนี้แหละครับ สถานที่ได้ประมาณส่ำนี้แหละ นี่แหละ นั่นแหละ เอ๊ะ
ใช่ท่านที่เป็นเจ้าของรถยนต์อยู่ในแนวพัทธสีมา
ครับ
ศาลาการเปรียญ
ได้ขึ้นได้ขึ้นได้นั่น
ตลอดแนว ขอให้ท่านขยับรถไปจอดทางด้านนอกนะครับ ทางด้านนอกนะครับ ไปจอดที่ศูนย์คชศึกษาก็ได้นะครับ แล้วเดี๋ยว อาจจะอำนวยความสะดวกรถรางมาส่ง ถ้าท่านจะมาที่นี่นะครับ หรือจอดในบริเวณวัดเขตพื้นที่ที่ไม่ใช่เขตพัทธสีมาศาลาการเปรียญ บริเวณรอบๆ อุโบสถ หรือเขตพัทธสีมาและบริเวณแนวศาลาการเปรียญหลังโน้น ขอให้ขยับรถทั้งหมดครับ ครับ ระหว่างนี้นะครับ ท่านจะถ่ายภาพครอบครัวส่วนตัวก็
สถานที่ก็สิเป็นทางหลังนี่สิเป็นหลังเวทีของเฮาเบิดครับ แล้วก็ปิด
ประชาสัมพันธ์
นี่ไว้ครับ
ท่านที่เป็นเจ้าของรถยนต์ รถมอเตอร์ไซค์ที่อยู่ด้านหลังกุฏิสงฆ์ ศาลาการเปรียญอเนกประสงค์
แล้วก็มาเจอสาวๆ จะมารอสมัครเป็นนักร้อง เป็นแดนเซอร์ ใช่ไหม มาทำอะไร ให้เดานี่อายุ 13 14 ใช่ไหม 15 ม.
เข้าตั้งนะครับ จะเข้า
อันนี้ล่ะ
นะครับ
จะจบไหม คิดว่าจบไหม
ประกาศแล้ว ประกาศไวเลยทีนี้ค่อยเปิดประตู
ครับ ครับ
ดีแล้วแหละ ก็บอกเขาแล้วไงว่าเราควรจะทำอะไรเนิ่นๆ
ครับ
ดีกว่ามันไปฉุกละหุก
รถยนต์ รถมอเตอร์ไซค์ที่อยู่รอบๆ อุโบสถ และศาลาการเปรียญ อุโบสถทั้งหลัง
ก็ดีดิ ถ้าเคลียร์ให้ยิ่งดีเลย ถ้าเคลียร์ให้ผมดีเลย ผมจะให้มาตั้งเลย
อะไรนะ
ถ้าเคลียร์ให้ผมยิ่งดีเลย ผมจะให้มาจอดเลย
ใช่ไง
ผมจะให้เขามาตั้งไว้เลย
เดี๋ยวเขาเคลียร์ให้เลยไง
ครับ โอ้ เลิศเลย เลิศมากเลยเนาะ จะได้ตั้งเวทีให้หลานๆ ลูกๆ น้องๆ ดู เรียนอยู่ที่ไหนนี่
อยู่ลำดวน
ร้องเพลงเป็นไหมนี่ เอาดีๆ แล้วเต้นหน้ารถแห่เป็นไหมนี่
เต้นไม่เป็น เต้นไม่เป็น
เออ เต้นไม่เป็น ไกลไหม อยู่เราจากนี้ไกลไหม
ไกล
อ๋อ แค่มางานบวชเฉยๆ เหรอ เอา รถบัสก็มาแล้ว โอ้ย ขอสิไปโบกซะเนาะบัดนี้
นาคที่ยังอยู่อยากร่วมถ่ายภาพกับท่าน
นี่ครับพี่น้อง โอ้ เดี๋ยว
ผู้ว่าราชการจังหวัด ท่านนายอำเภอ เรียนเชิญนะครับ
กำลังคุยผู้สาวสักหน่อย
ร่วมถ่ายภาพกับท่านประธานในพิธี
โอ้ย เพิ่นเป็นมาบวชพี่น้อง
นาคนั่งเข่านะครับ ชันเข่าสูง นาคชันเข่าสูง เชิญครับ พ่อแม่
โอ้ ฟรีนะพี่น้อง คืนนี้ฟรีนะพี่น้อง งานนี้งานฟรีพี่น้อง ผมมา 3 ปีแล้วก็เป็นงานฟรีครับ คนบ่มีฟังอยู่พี่น้อง อันเนี้ย แล้วยิ่งวันนี้พี่แมนด้วยพี่น้อง โอ้ นี่ครับสถานที่
เชิญครับ เอาทีละชุดก็ได้นะครับ ท่าน 50 ชุดละ 10 ชุดละ 10 นะครับ ในท่านประธาน
อย่า
ตลอดเวลาทั้งวัน
อย่า อย่าเลี้ยว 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 ต้องไปจอดรอที่โรงเรียนก่อนได้ไหม ไปจอดรอก่อน เจ้าเคยมาอยู่เป็นบ่ พูดแล้ว คราวที่แล้วจอดพู้นเป็นบ่ ตอนนี้ไปจอดถ่าโรงเรียนก่อน ไปจอดถ่าโรงเรียนก่อน ประมาณ 300-400 เมตรรอก่อน เพราะว่าตอนนี้รถทีมงานทั้งหมดจะเข้าประมาณเที่ยงบ่ายนู่นแหละ แต่รถบัสจะไปจอดที่เดิมตรงโน้น แต่มันไม่มีที่จอด จะไปจอดรอที่โรงเรียนก่อน บอกกัน บอกกันไปบุญ นี่ครับพี่น้อง
ประเพณีบวชนาคช้างเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ประจำปีพุทธศักราช 2568 บันทึกภาพไว้เป็นเกียรติประวัติแก่วงศ์ตระกูล
ป๊าด สาวส่ำน้อยตัวนี้ เป็นเบิ่งไป
ครับ ตากล้องถ้าได้แล้วช่วยแจ้งด้วยนะครับ
อันนี้แม่ค้าป่ะนี่ ขายอะไรคะ ขายอะไรนี่ ขายอะไรคะ
ขายไดฟูกุ
ไดฟูกุ เท่าไหร่อ่ะ ชิ้นละ 10 บาทใช่ไหม อร่อยไหม
อร่อย
จริงเปล่า ถ้าไม่อร่อยคืนนะ
<laughs>
อายุเท่าไหร่ตัวเล็ก
จะ 15 แล้วค่ะ
เรียนที่ไหนเนี่ย
เรียนจอมพระประชาสรรค์
อ๋อ 15 ร้องเพลงเป็นไหม สนใจเป็นนักร้องไหม ร้องไม่เป็นเหรอ 10 บาทบ่
40 บาทค่ะ
ไม่ก้อนละ 10 บาทใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ครับ
ขอบคุณค่ะ
สวยน่ารัก ชื่อน้องอะไรเนี่ย
ชื่อไหมแก้วค่ะ
น้องไหมแก้ว น้องไหมแก้วแต่ขายไดอะไรนะ ไดฟูกุ นี่พี่น้อง โอเคค่ะ นี่ครับพี่น้อง
ท่านรองสมบูรณ์ เรื่องศรี รองนายก
เอาพี่น้องครับ คลิปนี้ฝากไว้สำหรับคลิปหน้าจะพบกันใหม่พี่น้อง เมื่อเราจะลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องบ่าวตุ้ยลำเพลิน OFFiCIAL ด้วยพี่น้องเด้อ คืนนี้เจอกันที่วัดแจ้งสว่าง ตำบลกระโพ อำเภอท่าตูม จังหวัดสุรินทร์ ฟรี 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 คืนนี้พี่น้อง สถานที่
เชิญครับ เชิญครับ ที่จะร่วมถ่ายรูปกับท่านประธานในพิธี ท่านวสันต์ ชิงชนะ รวมทั้งนายอำเภอชุมพล ตัวแทนอำเภอท่าตูม ตัวแทนอำเภอโนนนารายณ์ นาง
ได้ปะ
สังขะนะครับ วัฒนธรรมจังหวัด
คลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้
เชิญครับ
สวัสดีครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ
ถ่ายรูป